สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก็สำหรับในละครเวทีขอพบในฝันสุนทราภรณ์ เดอะมิวสิคัล นะครับผมผมรับบทเป็นเชษฐานะครับผมก็เชษฐาเนี่ยเป็นเมื่อกี้พี่เจี๊ยบใช้คำว่าเป็นผู้ชายโลกสวยครับผม คือผมจะมีน้องด้วยนะในเรื่องอ่ะน้องก็โลกสวยเขาบอกเป็นบ้านโลกสวย
เออ
คือเป็นคนแบบมองโลกในแง่ดีนะครับผมแล้วก็เป็นคนแบบเนียบเนียบนิดนึง เมื่อกี้เขาแนะนำแต่ละคู่ของเราเนี่ยเป็นคู่เขาเรียกอะไรนะ คู่หวานหรู
หวานหร
มีคำว่าหรูไปอีก
ู ใช่
ใช่ครับผมก็ผมจะเป็นแนวนั้นแล้วก็แอบชอบคนนี้ครับผมอ่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ของพิมรับบทเป็นเมย์ค่ะ เป็นผู้หญิงหวานๆ มองโลกในแง่ดีค่ะเหมาะกันมาก
อ่ะเหมือนกัน
เป็นผู้หญิงมองโลกในแง่ดีซึ่ง
ครับหวานหรูครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งเราเนี่ยยังไม่แน่ใจในความรู้สึกของตัวเองว่าเราเนี่ยชอบเขาหรือรักเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งในเรื่องเนี่ยเราก็ต้องมาลุ้นกันว่าตัวเมย์เนี่ยรู้สึกยังไงกับเชษฐากันแน่ค่ะ
ครับ
ยากมากค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วพิมไม่เคยร้องเพลงแนวนี้มาก่อนเลย ก็คือจะร้องเป็นเพลงแนวแบบป๊อปแนวแบบสมัยใหม่อะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ซึ่งเพลงสุนทราภรณ์เป็นเพลงเก่า ก็พิมก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ดีใจมากที่ได้มีโอกาสมาถ่ายทอดบทเพลงของครูเอื้อนะคะ แล้วก็เอ่อตอนซ้อมก็รู้สึกยากมากจริงๆ คือต้องแบบแก้คำต่อคำเลย มันมีแบบคำบางคำที่มันมีหลาย
อืมมีรายละเอียดมีโน้ต
ในรายละเอียดมีโน้ตบางตัวที่เราแบบเออมันมันต้องร้องแบบนี้
อืม
ซึ่งเราไม่คุ้นเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องทำความทำความเข้าใจแล้วก็เอ่อฝึกเยอะๆเลยค่ะอืม
ครับก็สำหรับนัทก็เพลงสุนทราภรณ์ก็พอได้มาร้องจริงๆก็รู้สึกว่ามีมีรายละเอียดเยอะจริงๆกว่าที่เราคิดกว่าที่เราจินตนาการบางทีเราฟังคุณพ่อคุณแม่เราเปิดเพลงเนี่ยเราได้ยินเมโลดี้แบบตรงๆ
อืม ใช
พอเราไป่ฟังละเอียดโอ้โหไม่ตรงนะครับมีอ้อมีบกมีอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยครับแต่ว่าก็รู้สึกว่าเราน่าจะสามารถทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวันที่เราซ้อมครับก็สำหรับนัทเนี่ยจริงๆแล้วผมเนี่ยเหมือนกลายเป็นว่าทำงานไปทำงานมาเหมือนละครเวทีใกล้จะเป็นอาชีพหลักไปแล้ว
ยากมากจริงๆ <chuckles>
เหมือนจะมีละครเวทีเข้ามาเรื่อยๆครับผมก็อาจจะได้เปรียบน้องพิมพ์ในแง่ของประสบการณ์ของการแสดง on stage นิดนึงก็คิดว่าพอได้เริ่มซ้อมไปเรื่อยๆเนี่ยเหมือนมันจะกลับมาใช่ครับก็ก็คิดว่าน่าน่าจะทำได้ครับ
ค่ะก็ส่วนพิมพ์ทุกอย่างมันใหม่สำหรับพิมพ์หมดเลยค่ะ เพราะว่าพิมพ์ไม่เคยเล่นละครเวทีมาก่อนเลย แล้วเพลงก็เป็นแนวใหม่ที่พิมพ์ไม่เคยร้องเลย คือเป็นเพลงสุนทราภรณ์นะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นพิมพ์ต้องเหมือนกับต้องฝึกมากมากกว่าเพื่อนคนอื่นๆที่เขาแบบเคยร่วมงาน
อืม เคยเล่นอะไรอย่างงี้
เคยเล่นละครเวทีอยู่แล้ว คือต้องเออเหมือนถีบตัวเองขึ้นมาอีก คือให้พยายามแบบซ้อมฟังบ่อยๆให้มันแบบคุ้นหูให้มันกลายเป็นแบบส่วนหนึ่งในชีวิตของเราอะค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเราฟังเนี่ยเราจะได้ร้องได้ ไวแล้วก็เหมือนซึมซับในแนวเพลงนี้ไปอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นอักขระการออกเสียงหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อนเราติดคำสมัยใหม่
อืมอืม อืมอืม
มากเกินไป แล้วพอมาร้องเพลงเก่าเนี่ย คือพิมก็เลยจะต้องแบบใช้ความคุ้นเคยกับเพลงให้มากขึ้น คือฟังบ่อยๆ ให้มันแบบซึมซับเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ก็เราทั้งสองคนนะคะ ขอฝากละครเวทีเรื่องขอพบในฝันสุนทราภรณ์ เดอะมิวสิคัล ไว้ด้วยนะคะ เริ่มแสดงวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนี้นะคะถึงวันที่
ครับ
ยี่สิบสาม กรกฎาคมค่ะ
ใช่ครับผมก็สำหรับบัตรนะครับจะเริ่มขายตั้งแต่วันที่ สิบ มีนาคมนะครับผมที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาเลยนะครับแล้วก็ละครของเราจะทำการแสดงกันที่ M Theater นะครับก็
ค่ะ
ยังไงฝากแฟนๆไว้นะครับรับรองว่าจะเป็นอีกหนึ่งละครเวทีที่สร้างความสุขหรรษารื่นรมย์ให้กับทุกคนได้อย่างแน่นอนครับ
ค่ะ